ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map Toilet Tower Defense นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกความเทพของเจ้า Speaker Spider นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้า Speaker Spider นะครับลงโหมด Hard นะครับแล้วก็โหมด Insane นั่นเองนะครับสำหรับ Speaker Spider นะครับก็เป็นตัวจากกล่องใหม่นะเป็นตัวที่หาง่ายสุดแล้วนะครับผมก็โอกาสออกของเขาเนี่ยก็คือ 70% นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยถึงโอกาสออกเนี่ยจะง่ายที่สุดนะครับแต่ว่าความโหดของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆสามารถใช้แทน Titan TV Man ได้เลยนะสำหรับบางโหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า Speaker Spider เนี่ยมันเทพแค่ไหนนะครับอันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้อวยจริงๆนะตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเพชรในตมจริงๆนะครับ จะหาว่าพูดโกหกเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนะครับ มา เรามาในโหมดแรกกันก่อนนะครับผมก็คือโหมด Hard นะครับ เราเปิด auto skip ไปเลยนะก็สำหรับโหมด Hard นะเราจะใช้แค่เจ้า Speaker Spider ตัวเดียวนะอันดับแรกนะผมก็วางไปก่อนเลยนะผม1ตัวนะครับ ก็ปล่อยให้เขาเคลียร์มอนไปนะ ตอนนี้เนี่ยตังถึง200นะครับก็มาวางตัวเพิ่มข้างหลังนะครับผม ปึ๊บวางไปนะครับ ตังถึง200อีกนะครับผมก็วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ ปึ๊บตอนนี้เราวางเจ้า Speaker Spider 3ตัวแล้วนะครับ ต่อไปนะผมเรามาโฟกัสกับการอัพเลยนะ สำหรับการอัพเนี่ยเราจะอัพทีละตัวนะผม ก็อัพให้เวลมันเท่าๆกันนะครับผมจะเริ่มอัพจากตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวเรารออัพตัวแรกเลยนะ ตอนนี้ตัวแรกเลเวล2แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัพตัวที่2กับตัวที่3นะผมให้เป็นเลเวล2ด้วยกันนะ ตอนนี้เจ้า Speaker Spider นะผมก็เลเวล2ทุกตัวแล้วนะ ก็ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำแบบนี้นะครับผมจนเจ้า Speaker Spider เนี่ยเราเลเวลตันเลยนะครับ ก็อัพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย Speaker Spider ผมเนี่ยก็เลเวลตันทั้ง3ตัวแล้วนะครับต่อไปนะผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาสแปมเจ้า Speaker Spider บริเวณข้างหน้านี้นะครับก็คือพอมีตังปุ๊บนะผมก็คือเราวางตัวไปนะครับผมแล้วก็อัพให้ตันนะครับ คือเรามีตังเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ทำให้จนเราไม่มีตังเลยนะครับผม ก็จริงๆเนี่ยประมาณสัก3ตัวผมว่าก็น่าจะผ่านได้นะแต่ว่ามันจะจบช้านะครับ แล้วก็เรายังมีแบบช่องวางตัวอีกเยอะนะก็วางไปให้หมดเลยก็น่าจะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้บอสออกมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมวางเจ้า Speaker Spider ไปกี่ตัวแล้วนะ แต่ก็เยอะอยู่นะครับดูนะผมเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ นี่บอสนะครับ ดูเลือดลด ก็ชนะชิวๆนะครับ ใช้แค่ตัวเดียวนะครับผม ดูเลือดดูเลือด โห ลดไวมากนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับชนะนะ ก็อันนี้คือแบบง่ายมากๆเลยนะ คือแบบง่ายไม่รู้จะแบบง่ายยังไงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ solo Desert นะ โดยใช้เจ้า Speaker Spider นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความท้าทายให้กับเจ้า Speaker Spider กันนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเอาเจ้า Speaker Spider นะครับผมมาลงโหมด Insane นะครับ ก็ผมเนี่ยจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาแทนที่เจ้า Titan TV Man นะ โดยเซตที่ผมจะใช้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ เซตที่ผมจะใช้ก็คือเซตที่ผมเคยเอาไว้ฟาร์มตังนะครับ ก็ปกติเนี่ยสล็อตที่2นะครับมันจะเป็นเจ้า Titan TV Man นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Speaker Spider นะ มาดูกันครับว่า เราเนี่ยจะรอดหรือร่วงนะ ตอนนี้เราอยู่ใน Insane กันแล้วนะครับ ก็สำหรับการยืนต้นเกมนะ ผมก็จะใช้วิธีเดิมนะผมที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะ ก็คือวิธีการฟาร์มตังของผมนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ก็จะใช้วิธีเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนสูตรตอนที่เราไปวางเจ้า Titan TV Man นะ มันก็จะเป็นเจ้า Speaker Spider แทนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาง Laser Cameraman Car ครบ 8 ตัวนะ ก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยปกติผมจะวาง Titan TV Man นะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น Speaker Spider แทนนะครับ ก็จะวางตรงนี้นะครับผม ฮึบนะครับผมจะวางบริเวณกลางนี้เนี่ยนะ ผมว่ามันเป็นจุดที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวางประมาณ 5 ตัวนะครับ ก็อัพตัวแรกให้ตันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยวางตัวต่อไปนะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 5 ตัวนะ ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยไม่สามารถวางต่อได้ก็ให้ทำการขายตัวเงินนะครับ แล้วก็มาวางตัวนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะวางเจ้า Speaker Spider ครบ 5 ตัวแล้วนะ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาขายตัวเงินนะ แล้วก็มาวางเจ้า Laser Cameraman Car นะผมปึ๊บนะครับ ก็น่าจะวางได้ 2 ตัวนะ ก็วางให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอเงินก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็อัพเจ้า Laser Cameraman Car ใกล้จะตันแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเจ้า Speaker Spider เนี่ยก็ทำ damage AOE ได้ดีอยู่นะ ก็ถือว่าตอดเลือดบอส Toilet ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้แย่นะผม ก็สามารถถูๆไถๆพอ เอามาใช้แทน Titan TV Man ได้นะสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็ดูนะผมต่อเลือดไปนะครับ แล้วก็ข้อดีของ Speaker Spider เนี่ยก็สามารถตีตัวแว่นเข้านะครับ ปกติเนี่ย Titan TV Man จะตีตัวแว่นไม่เข้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะผมที่ Titan TV Man ทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่า Speaker Spider กับ Titan TV Man อะไรดีกว่ากัน ส่วนตัวผมก็ต้องให้ Titan TV Man ดีกว่านะครับเพราะว่าโดยรวมอะไรองค์ประกอบอะไรเนี่ย Titan TV Man เนี่ยจะดูดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็จะทำเอาไว้เป็นตัวเลือกสำรองนะสำหรับคนที่ไม่มี Titan TV Man นะครับ ตอนนี้ก็ถึง wave บอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าชิวๆเลยนะครับผม ก็อาจจะจบช้ากว่าตอนที่เป็น Titan TV Man หน่อยนะ แต่ก็ห่างกันไม่กี่วินะครับ ก็ได้อยู่นะครับผม ไม่เลวไม่เลวนะครับ พวกบอสอะไรพวกนี้ก็ให้เจ้าเลเซอร์ตอดไปนะครับ เย่เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปโชว์ความเทพของเจ้า Speaker Spider นะ ก็บอกเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเพชรในตมจริงๆนะครับผม คือพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นเพชรในตมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ